สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับ เย็นนี้ก็เข้าครัวอีกแล้วนะครับผมขึ้นมุกดาหารนะครับ อาหารลุงหนานแอนด์ปาร์ตี้นะครับ วันนี้ได้หอยมานะครับผมเป็นหอยลายนะครับผม มีหลานเอามาให้นะครับนำมาให้มาจากคลองด่านเชียวนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นสไตล์ของ ตะคืดเองนะครับจะไม่เหมือนใครเพราะว่าส่วนประกอบต่างๆเรามีอย่างนี้นะครับผม ปกติจะใส่โหระพาไม่มีโหระพาใส่ใบกะเพราไป ไม่ผิดกติกาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผัดหอยลายนะครับผัดหอยลาย พริกกระเทียมพริกสดวันนี้ตำละในกระทะ เอามาดูกันครับ การผัด เปิดแก๊สครับ น้ำมันพืชลงไปครับสักเล็กน้อย เพื่อสุขภาพ อย่า ทานน้ำมันเยอะนะครับ ผัดหอยลาย สไตล์ตาคลื่นมุกดาหารนะครับ วันนี้ ก็จะ เป็นธรรมชาตินะครับผมเสียงแบบนี้นะครับไม่ดัดแล้วเสียง ฟังแบบง่ายๆสบายๆนะครับ ผัดหอยลาย พริกกระเทียมพริกสดตำ ในกระทะแล้วนะครับ เจียวให้หอมก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้ผัดหอยลายนะครับ ตามสไตล์ของตะคลื่นเองนะครับผมตะคลื่นมุกดาหารนะครับ บ้านอยู่สมุทรปราการนะครับ สวัสดีครับผมรีโวไซคลีนนะครับ เป็นไงบ้างเอ่ย ทางโน้นมีอะไรรับประทานเย็นหรือเปล่าครับ สำหรับทางนี้บางสะทงก็ มีหอยลายนะครับ ตามสไตล์ของผู้ผัดเองนะครับ ส่วนประกอบต่างๆตามความชอบนะครับ พริกกระเทียม น้ำมันเดือดแล้วครับ หอยลายนะครับ สดเป็นๆนะฮะอโหสิกรรมเถอะครับ <laughs> หลายชีวิตวันนี้ <laughs> อาหารของเรานะครับอโหสิกรรมนะครับหอยลาย จะพูดว่าหอยผัวเบื่อก็โอเค จะดูน่าเกลียดเนาะ ผัดหอยผัวเบื่อก็ได้โอเคครับผมเอาลงไป ดังซ่าเลยนะฮะในกระทะ เสียงผู้บรรยายอาจจะเบาไปเลยนะครับเพราะว่าเสียงกระทะจะดังนะครับ น้ำมันหอยยี่ห้อที่เราชอบนะครับ ใส่ลงไป หอยเขามีความเค็มในตัวอยู่แล้วนะครับก็ใส่น้ำมันหอยสักเล็กน้อยนะครับ กลัวจะเค็มเพราะว่าในตัวของเขา มีความอร่อยมีรสอูมามิอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับผัดหอยลาย อย่าเพิ่งใส่เครื่องปรุงที่มันเยอะเกินไปเขาอาจจะเค็มแล้วก็จะแก้ยากนะครับ สวัสดีครับกัปตันพุก <laughs> เบียร์เอสวีท <laughs> ขอบคุณครับที่เข้ามาชม นะครับขอบคุณมากๆนี่ผัดหอยลายนะครับ จะดูแห้งหน่อยครับใส่น้ำลงไปสักหน่อยหนึ่ง รอกระทะเดือด หอยจะสุกหรือยัง ผัดไปจนกว่าหอยจะอ้านะครับ หอยถ้าอ้าเป็นว่าใช้ได้ ถ้าหอยไม่อ้าแล้วจะใช้ไม่ได้คือจะไม่สุกนะครับ อย่าหาว่าพูดจาหยาบคายนะครับผมแต่เรื่องจริงนะครับ หอยก็ต้องอ้าไม่อ้าได้จะกินไม่ได้นะครับจะดิบนี่ไงครับเริ่มอ้าแล้วนะครับหอย เริ่มอ้าแล้ว ผัดหอยลายนะครับ กำลังจะเดือดอยู่พอดี ใกล้จะสุกแล้วนะครับ เริ่มอ้าแล้วหอยเริ่มอ้าแล้วนี่ไงครับหอยอ้าแล้ว แล้วก็ชิมสักหน่อยครับ ขออนุญาต ว่าแล้วจะเค็มจะเค็มอ่ะผงปรุงรสสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้ จะเค็มเกินไป วันนี้ใช้ใบกะเพรานะครับโหระพาเราไม่มี อาจใช้กระเพราเพิ่มความหอมของอาหารนะครับ ครั้งหนึ่ง รสชาติมาแล้วครับ เพิ่มความแซ่บอีกอย่างหนึ่ง เราไม่มีพริกเผา เราใส่พริกป่นลงไปนะครับ ข้าวก่อนนะฮะผัดเนี่ยมีคนคอมเมนต์มาว่าไม่เผ็ดไม่แซ่บเลย เรานี่เอาให้แซ่บให้เผ็ดไปเลยนะครับ พอไม่พริกป่นช้อนเอาอีกครึ่งช้อนดีไหมเนาะ โอเคสวัสดีครับผมจินดาใหม่สุวรรณนะครับ สวัสดีครับสบายดีเนาะไม่เจอกันนานนะครับ ไม่เจอกันนานเลย บางคล้าเป็นยังไงบ้างครับ ฝนตกหรือเปล่าเนาะ บางสะทงฝนไม่ตกเลย มีแต่ความร้อนนะครับผม ก็เห็นครึ้มๆจะตกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ สบายดีเนาะคุณจินดา โอกาสแน่นอนเราจะได้เจอกัน ขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้ผัดหอยลายนะครับ ยังคิดถึงกันเสมอนะครับ แต่โอกาส ไม่ค่อยจะอำนวยนะครับ อ่ะสุกแล้วครับ หอยลาย สุดท้ายใบกระเพรานะครับ ใบกระเพราข้างบ้านปลูกเองนะครับผมอาจจะไม่สวยหรือใบอาจจะเล็ก ใส่ช่อไปด้วยนะครับกระเพราจะให้หอมต้องใส่ช่อไปด้วยนะครับช่ออ่อนนะครับลงไป ผัดอีก อาหาร วันนี้เวอร์ชันอาหารครับผม อาหารหนุกหนานและปาร์ตี้ ขึ้นมุกดาหารนะครับ ส่วนปาร์ตี้นี้อาจจะไม่ค่อยมีช่วงนี้นะครับผมอาจจะเป็น ช่วงที่ ไวรัสโคโรนาแล้วก็โควิด -19 นะครับก็สนองนโยบายของรัฐนะครับผมงานจัดเลี้ยงต่างๆพักนี้ไม่ค่อยจะมีแล้วก็ปาร์ตี้พวกเราก็ไม่ค่อยได้จัดนะครับเพราะว่าต่างคนต่างอยู่กับบ้าน เป็นระยะห่างทางสังคมนะครับ ออกจากบ้านก็ อย่าลืมใส่แมสนะครับผม หน้ากากอนามัย ป้องกันตัวเอง save ตัวเองไว้นะครับ ให้รอดปลอดภัยจากเชื้อโรคร้ายนี้นะครับ แล้วก็ไม่เป็นที่รังเกียจของบุคคลทั่วไปถ้าเราใส่แมสนะครับผม นี่คือผัดหอยลายนะครับ เป็นเอาว่าสุก เสร็จ หอยอ้าแล้ว สุกแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบแค่นี้ผัดหอยลายหรือว่า ผัด หอยผัวเบื่อผัดผัวเบื่อนะครับผมอย่าหาว่าพูดจาหยาบคาย พูดเชิงสนุกสนานนะครับ อาหารลุงหนานแอนด์ปาร์ตี้ ให้เสียงและภาพโดยคลื่นมุกดาหารนะครับขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับผม เจอกันคราวหน้าเมนูใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับหอยลายผัดนะครับ